สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าบัวบ้านสวนค่ะ อากาศก็เริ่มหนาวหนาวเย็นเย็นๆแล้วค่ะ เช้ามาก็ เย็นเย็นๆค่ะ หนาว เย็นพอได้ใส่เสื้อ <laughs> กันหนาวตัวบางๆเนาะพอสายมาก็ร้อนเปรี้ยงๆร้อนจัดอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้ป้าบัวก็จะมา ค่ะมาบำรุง คะน้าน้อยค่ะ ด้วยฮอร์โมนแบบง่ายๆที่ป้าบัวมีติดสวนอยู่ประจำมาดู คะน้าน้อยป้าบัวค่ะนี่ค่ะ คะน้าน้อยนี่ที่ป้าบัวปลูกไว้เป็นคะน้าเห็ดหอมค่ะนี่ ประมาณนี้เนาะเริ่ม เห็นใบนวลๆแล้วค่ะ เห็นใบนวลๆใบก็ โตขึ้นนะคะใบก็โตขึ้นแล้วนี่ ป้าบัวพรวนดินให้แล้วนะคะ แล้วเราก็จะมา เสริมด้วยฮอร์โมนแบบที่ ป้าบัวเคยให้ฮอร์โมนแบบง่ายๆค่ะ ก็มี ปุ๋ยเกล็ดค่ะ นี่หนึ่งบัวนะหนึ่งบัวแบบนี้ต่อน้ำเอ้ยต่อ ปุ๋ยหนึ่งช้อนค่ะนี่ ใส่ลงไปเลยค่ะ หนึ่งช้อน แล้วก็ แล้วก็เก็บไว้ค่ะ นมค่ะ นี่ค่ะนม นมที่ โรงเรียน หลานเอาติดกระเป๋ามาเนาะคุณครูให้มา นี่ค่ะ ใส่ลงไปแบบนี้เลย ยังไม่บูดนะคะ อันนี้ยังไม่บูด แล้วก็จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงที่มีกันทุกบ้านเนาะที่ใครปลูกผัก อินทรีย์ปลูกผักปลอดสารก็จะทำอันนี้ไว้นี่ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ กะคะเนเอาค่ะ กะคะเนเอา แล้วก็คนค่ะ คนคนให้เข้ากัน ค่ะ แล้วเราก็จะมาลดค่ะ ลดนี่ สูตรนี้งามแน่นอนค่ะ นี่ ดินก็ดำดินก็ดีเนาะแล้วเราก็มา เสริมด้วย ฮอร์โมนแบบง่ายๆที่เรามี มีอยู่แล้ว เนี่ยค่ะ อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ เราก็ลดฮอร์โมนด้วย นมหรือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงปุ๋ยเกล็ดเนี่ยอาทิตย์ละหนึ่งครั้งต่อหนึ่งบัวแบบนี้ค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเรามีฟอกกี้หรือมีถังเป้ ก็ดีค่ะ ฉีดพ่นมันก็จะไม่เปลือง อันนี้มันจะเปลืองนิดนึงค่ะ เปลืองนิดนึงค่ะ นี่ อันนี้เป็นหนอนกระดึบนะคะ ถ้าใบแหว่งใบอะไรนี่ก็ให้ดู มันจะมีหนอนกระดึบ อันนี้หนอนกระดึบค่ะ นี่ยังไม่โตนะคะ ตัวโตโตกว่านี้ จะกินเยอะค่ะ ก็คอยดูหนอนดูใต้ใบนะคะ เนี่ยค่ะ ใบเริ่มเป็นนวลๆละ ใบเริ่มโตขึ้นมาแล้วค่ะ หนึ่งอาทิตย์เราก็พรวนดิน แล้วก็เสริมด้วยฮอร์โมนค่ะ รดน้ำก็จะลดเช้าเย็นเนาะ เช้าเย็น เพราะว่า ผักใบอายุสั้นนี่ชอบความชุ่มชื้นแต่ไม่ชอบเปียกแฉะค่ะ ค่ะ วันนี้ป้าบัวก็พา ลดฮอร์โมนเนาะ ลดฮอร์โมน ให้คะน้าเป็นคะน้า เห็ดหอม เป็นคะน้าเห็ดหอมค่ะ นี่ค่ะ นี่ ปลูกได้ระยะค่ะ แบบนี้จะ ใบสวยต้นโตต้นอวบแล้วเราก็บำรุง สูตรนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งค่ะ สูตรนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง นี่ ค่ะ เริ่มงามละ นี่ค่ะ ปลูกให้ได้ระยะแบบนี้ใบก็จะถึงกันพอดีค่ะ ใบจะถึงกันพอดี สารอาหารก็จะพอค่ะ สารอาหารก็จะพอ ค่ะบำรุงอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็พรวนดินอาทิตย์ละครั้งค่ะรดน้ำเช้าเย็นค่ะ ป้าบัวก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามค่ะ คลิปนี้ป้าบัวก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ